แต่สิ่งที่ฝ่ายค้านยื่นเนี่ยเขาอ้างตามพรบว่าด้วยพรรคการเมือง
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง มาตรา เก้าสิบสอง เกี่ยวยุบพรรคมีละมีสามมาตราหลัก
นะ
แต่มีย่อยๆๆๆๆเนี่ยเยอะ
อ่า
และมาตราที่เกี่ยวข้อง เก้าสิบสอง ที่ฝ่ายค้านอ้างว่าเกี่ยวข้องคือข้อหนึ่งครับเดียว
ข้อหนึ่งก็คือการกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
และที่สำคัญเกี่ยวนโยบายกัญชาเสรีคือข้อนี้หรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองเขามองว่า
นี่ไง นี่
นโยบายกัญชาเสรี ไปโฆษณาแล้วก็ได้ได้อำนาจซึ่งการปกครองมา
ติดข้อนี้ เออ
มิได้เป็นไปตามวิธีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนี่แหละข้อนี้แหละ
เออนี่ไงข้อนี้แหละครับอะไรหรือที่ทำให้
ครับ
เกมว่าด้วยเรื่องการยุบพรรคถูกงัดออกมาท่ามกลาง บรรยากาศนำไปสู่การเลือกตั้งในปัจจุบันครับเพราะสองขั้วนี้แตกหักกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าการแข่งขันในรอบต่อไปเลือกตั้งต่อไปเนี่ย เพื่อไทย ขั้วหนึ่งภูมิใจไทยเป็นตัวแทนอีกขั้วหนึ่งถ้าย้อนไปปีหกสองเนี่ยเพื่อไทยขั้วหนึ่งพลังประชารัฐขั้วหนึ่งแต่เลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยขั้วจับคู่เนี่ย คนละคนละอย่างแบบนี้ละต้องนี้ต้องเพื่อไทยกับภูมิใจไทยครับ
ไม่ ก็เป็นเกมที่บอกว่าเดิมทีกินข้าวหม้อเดียวกันไม่รบกันตอนนี้กินข้าวคนละหม้อก็รบกันครับเป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองว่าด้วยเรื่องของเกมการยุบพรรคครับ
ครับ
ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นปรากฏการณ์การยุบพรรค คือปรากฏการณ์หนึ่งในบริบทในยุทธการทางการเมืองเพื่อสกัดกั้นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่จะเข้าไปสู่อีกกลุ่มหนึ่งเพราะถ้ายุบพรรคมันวิ่งไม่ทันครับ เพราะฉะนั้นเกมตรงนี้มึงจึงเป็นบริบทที่กลุ่มพรรคฝ่ายค้านเห็นว่านโยบายกัญชาเสรีที่ออกนโยบายโดยพรรคการเมืองเอาอำนาจทางปกครองเข้ามาและก่อให้เกิดปัญหาในข้อกฎหมายเป็นช่องโหว่ที่น่าจะนำไปสู่การสกัดกั้น การประกาศสู้ของภูมิใจไทยครับ
แน่นอนครับเมื่อทางพรรคกลุ่มฝ่ายค้านนำโดยเพื่อไทยก้าวไกลออกมาแถลงเนี่ยเขาให้เหตุผลว่าเนี่ยคงไม่มีอะไรฝากไปถึงพรรคภูมิใจไทย เป็นวิถีทางการเมืองที่ทุกพรรคมีความเห็นได้พรรคเพื่อไทยทำเรื่องนี้ด้วยความสุจริตใจจึงนำมาพิจารณาอย่างเปิดเผยเขาให้เหตุผลว่าที่ออกมาแถลงเมื่อวานน่ะ
อืม อ่า ครับ
ก็คือการบริสุทธิ์ใจถ้าไม่บริสุทธิ์ใจเนี่ยเก็บเงียบเงียบเงียบศึกษาฝ่ายกฎหมายแล้วก็ยื่นยุบพรรคเลยแต่นี้ก็ทำให้เห็นขั้นตอนว่าหลังจากที่ฝ่ายค้านได้ยื่นซักฟอกแล้วเนี่ยขั้นตอนต่างๆเขาทำอะไรต่อไอ้นั่นคือเหตุผลและแน่นอนครับ
อ่า อ่า อืม หมอหนูว่าไง
พอออกมานี้ปั๊บหมอหนูก็ออกมาทันที
อ่า
การจะยื่นยุบพรรคขอให้ดูว่าพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยเอาละทีตรงนี้
อ่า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 
ฟังนิดหนึ่ง ภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยใครทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เฮ้ย
ทุ่มเทให้ประชาชน
เอ้ย
ไม่สนใจความขัดแย้ง
เอ้ย
ใครเนี่ยตั้งคำถามนั้น
เออ
พรรคภูมิใจไทยอยู่ในทำนองคลองธรรมนี้มาตลอดแต่สิ่งที่ฝ่ายค้านยื่นเนี่ยเขาอ้างตามพรบว่าด้วยพรรคการเมือง
ครับ
สอง พันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง มาตรา เก้าสิบสอง เกี่ยวยุบพรรคมีละมีสามมาตราหลัก
อ่า
แต่มีย่อยๆๆๆๆเนี่ยเยอะ
อ่า
และมาตราที่เกี่ยวข้อง เก้าสิบสอง ที่ฝ่ายค้านอ้างว่าเกี่ยวข้องคือข้อหนึ่งครับเอว
ข้อหนึ่งก็คือการกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
และที่สำคัญเกี่ยวนโยบายกัญชาเสรีคือข้อนี้หรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองเขามองว่า
นี่ไง นี่
นโยบายกัญชาเสรี ไปโฆษณาแล้วก็ได้ได้อำนาจซึ่งการปกครองมา
ปิดข้อนี้ เออ
มิได้เป็นไปตามวิธีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนี่แหละข้อนี้แหละ
เออนี่ไงข้อนี้แหละครับ
ข้อนี้
คือให้ได้มาซึ่งอำนาจทางปกครองครับ
ครับ
สุภชัยบอกว่าจะเอาคืน
โพสต์เฟซบุ๊ก
จะยื่นยุบเลยนะ เพราะข้อมูลมีหนักแน่นและมีหลักฐานเพียงพอ
เออ
กับ ว่าด้วยความผิดในการครอบงำพรรคครับ
เออ
นี่คือหมัดต่อหมัดถึงบอกว่ารอบนี้ประหมัดกันเมื่อไหร่ก็เลือดเดือดทันที
นี่ นี่คือฝั่งฝ่ายค้านฝั่งเพื่อไทยเนี่ยเล็งยุบพรรคภูมิใจไทย
อ่า
ได้อำนาจการปกครองโดยไม่ชอบ
อ่า
ฝั่งของทางภูมิใจไทยก็จะเล็งยุบพรรคเพื่อไทย ทักษิณครอบงำพรรคเขายังไม่พูดนะฮะ <laughs> ภูมิใจไทยยังไม่ออกมาพูดเรื่องนี้แต่
ยังเก็บเก็บไตไว้
แต่ทางการเมืองเขารู้ว่าจะยื่นเนี่ยยื่นเรื่องอะไรยื่นเรื่องนี้แหละครอบงำพรรคนี่แหละ
ใช่ ประหมัดนั้นมันถึงเลือดเดือดเลยครับว่าเกมยุบพรรคเลยกลายเป็นเรื่องที่ถูกงัดออกมาท่ามกลางสถานการณ์การเมืองที่นำไปสู่การเลือกตั้ง และการยุบพรรคเนี่ย
กรณีครอบงำ
กรณีครอบงำในมาตรา ยี่สิบแปดเนี่ยเขาห้ามไว้จริง
อืม
ห้ามไม่ให้พรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการใดๆอันทำให้บุคคลอื่น นี่ ซึ่งไม่ใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นการควบคุม
ครับ
ครอบงำชี้นำในกิจกรรมของพรรค
ครับ
นี่กฎหมายมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นบริบทของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจึงเสียวเสียวเสียวไปเหมือนกัน
แต่เขาบอกว่าที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมมาตราสิบไง
ใช่
คือบางทีแบบเช่นเรื่องแนะนำให้คำแนะนำ
อ่าให้นะครับแนะนำได้
มันตีความได้เพราะฉะนั้นถ้าภูมิใจแต่ยื่นยุบพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะใช้มาตรานี้แหละ
ใช่ ครับ
คงอ้างว่าด้วยคนใครที่นอกพรรคเป็นครอบงำอะ
อะไรหรือที่ทำให้เกมว่าด้วยเรื่องการยุบพรรคถูกงัดออกมาท่ามกลาง
ครับ
บรรยากาศนำไปสู่การเลือกตั้งในปัจจุบันครับเพราะสองขั้วนี้แตกหักกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าการแข่งขันในรอบต่อไปเลือกตั้งต่อไปเนี่ย เพื่อไทย ขั้วหนึ่งภูมิใจไทยเป็นตัวแทนอีกขั้วหนึ่งถ้าย้อนไปปีหกสองเนี่ยเพื่อไทยขั้วหนึ่งพลังประชารัฐขั้วหนึ่งแต่เลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยขั้วจับคู่เนี่ยคนละคนละอย่างแบบนี้ละต้องนี้ต้องเพื่อไทยกับภูมิใจไทยครับ
ไม่ ก็เป็นเกมที่บอกว่าเดิมทีกินข้าวหม้อเดียวกันไม่รบกันตอนนี้กินข้าวคนละหม้อก็รบกันครับ
ครับ ครับ
และเกมนี้จะเป็นเกมที่นำไปสู่อยู่เรื่องหนึ่งในปลายบรรทัดสุดท้ายในขณะนี้อย่าลืม ภูมิใจไทยเกิดการไหลในวันเกิดของเนวินเป็นยังไง
โอ้ยี่สิบเก้ารายที่ไปไปร่วมงานงานเลี้ยงวันเกิดไปร่วมร่วมงานวันเกิดยี่สิบเก้ารายจากหลายๆพรรคนะ
อ่า อ่า และตอนนี้ถนน ที่วิ่งทางการเมืองของนักเลือกตั้งวิ่งไปที่ไหนระหว่าง พรรคพลังประชารัฐประชาธิปัตย์เพื่อไทยไทยสร้างไทยสร้างอนาคตไทยหรือว่าภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยมากสุดภูมิใจไทยมากสุด
ทำไมล่ะ
เอาก็ไม่รู้ว่าเป็นที่หมายปองของนักเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นการยกเรื่องเกมยุบพรรคออกมาในขณะนี้มันจึงสร้างความสะทกสะท้านและหวั่นไหวให้กับบรรดานักการเมือง